ข่าวลือ Honor 90 Series อาจเปิดตัวเดือนพฤษภาคมนี้ คาดอัปเกรดกล้องและประสิทธิภาพ มีข้อมูลว่าทาง Honor เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Honor Magic 5 Series ในงาน MWC 2023 ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ครับ และคาดว่าเราอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นหลัก รุ่นใหม่อย่าง Honor 90 Series เปิดตัวตามมาในช่วงกลางปีที่ประเทศจีนด้วยครับ ซึ่งในปีที่แล้ว Honor ได้เปิดตัว Honor 80 Series ในเดือนพฤศจิกายน แต่ฝั่งของ Global กลับยังไม่มีการเปิดตัวครับ ซึ่งในตระกูลเรือธงของปีที่แล้วก็มีทั้งหมดถึง 5 รุ่นคือ Honor 80 Honor 80 Pro Honor 80 SE Honor 80 GT และ Honor 80 Pro Flash ส่วนในรุ่นใหม่อย่าง Honor 90 Series จอมหลุดในฝั่งจีน ก็ได้เปิดเผยว่าอาจจะเผยโฉมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งจะเน้นการอัปเกรดกล้องและประสิทธิภาพ ที่ในรุ่นก่อนยังทำได้ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่มีระบบกันสั่นแบบ OIS เพื่อลดการสั่นระหว่างการถ่ายวิดีโอ รวมถึงการประมวลผลด้านการถ่ายภาพที่มีความรวดเร็วมากขึ้น ส่วนฟีเจอร์อื่นอาจจะใช้ลำโพงคู่ นอกจากนี้ยังมีโปสเตอร์หลุดออกมาที่เราจะได้เห็นถึงวงกลม 2 ขนาด ที่อาจจะเป็นดีไซน์ของโมดูลกล้องรุ่นใหม่ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ